สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2564 วันนี้ผมจะมีข่าว 3 ประเด็นนะครับ มานำเสนอพี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ ข่าวประเด็นที่ 1 นะครับ กองกำลัง PDF นะครับ ยิงเจ้าหน้าที่รถไฟเสียชีวิตหลายนายนะครับ ข่าวประเด็นที่ 2 นะครับ วันนี้นะครับ กลุ่ม PDF ในพื้นที่กรุงเนปิดอว์เมืองหลวงประเทศพม่านะครับ ยกระดับสงครามขึ้นนะครับ ก็ระดับสูงสุดนะครับในกรุงเนปิดอว์ ข่าวประเด็นที่ 3 กองทัพ SSPP และกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานยังปะทะกันเป็นวันที่ 2 นะครับ ในจังหวัดเมืองเกิง รัฐฉานภาคกลางครับ นะครับ ก็มาดูข่าวประเด็นที่ 1 กันก่อนนะครับ กองกำลัง PDF นะครับ ก็ได้สังหารเจ้าหน้าที่รถไฟในพื้นที่มิดแงะนะครับ เสียชีวิตคาที่ วันนี้วันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ในพื้นที่เขตมัณฑะเลย์นะครับ ผู้ช่วยวิศวกรไฟฟ้าโรงงานรถไฟถูกยิง 3 ครั้งนะครับ เมื่อเวลาประมาณ 7 นาฬิกา 40 นาทีของวันนี้ ตามรายงานของชาวบ้านในท้องถิ่น ตามรายงานของชาวบ้านและเจ้าหน้าที่การรถไฟ ผู้เสียชีวิตเป็นสมาชิกของกลุ่มคณะรัฐประหาร ซึ่งข่มขู่สมาชิกขบวนการต่อต้านคณะเผด็จการ CDM ที่โรงงานรถไฟมิดแงะวันนี้ เขาถูกยิงขณะที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับไปยังที่ทำงาน ตามถนนที่จะไปยังสถานที่ทำงานของเขา หลังจากซื้อของที่ตลาดเสร็จนะครับ และกำลังขับรถกลับไปยังที่ทำงาน แต่ถูกกองกำลัง PDF ยิงหลับคาที่นะครับ ซานตุนเมถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทหารนะครับ หลังถูกยิงแต่เสียชีวิต หลังจากไปส่งโรงพยาบาลประมาณ 1 ชั่วโมง กลุ่มเยาวชนในพื้นที่รัฐมัณฑะเลย์ หรือว่าในพื้นที่เขตมัณฑะเลย์นะครับ ก็เตือนเจ้าหน้าที่และผู้บริหารการรถไฟคนอื่นๆ อย่าร่วมมือกับคณะรัฐประหาร และกราดยิงพี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตอย่างที่ผ่านมา ในเขตพื้นที่รัฐมันเตเลพนักงานรถไฟที่โรงงาน ผู้โดยสารและขนส่งสินค้ามิดแงะได้เข้าร่วมขบวนการ CDM และเมื่อ วันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาผู้จัดการทั่วไปของโรงงานได้ประกาศ เลิกจ้างพนักงาน CDM มากกว่า 1,000 คน นี้ก็ ค่อนข้างที่จะเป็น กลุ่มของคณะรัฐประหารนะครับสำหรับเจ้าของโรงงานและโรง ไฟฟ้าหรือว่า สถานีรถไฟแห่งนี้นะครับก็เจ้าของนั้น ก็เป็น กลุ่มเดียวกับคณะรัฐประหาร ผู้ก่อการร้ายในประเทศพม่ากบฏมินออนไลน์นะครับแต่วันนี้ พนักงานหรือว่าวิศวกร ของสถานีรถไฟนะครับได้ถูกยิงเสียชีวิตนะครับเนื่องจาก ที่ผ่านมานั้นนะครับไล่ข่มขู่กลุ่มที่ต่อต้านคณะรัฐประหารหรือว่า CDM นะครับก็วันนี้ มีการสังหารพนักงานรถไฟของ ผู้ที่เป็นกลุ่มเดียวกับ ทหารพม่าและกบฏมินออนไลน์นะครับก็ได้จัดการไป1รายนะครับกลุ่มน้องๆ PDF ในพื้นที่ เขตรัฐมันตะเลจัดการ เจ้าหน้าที่วิศวกรของรถไฟนะครับในเมืองมิดแงะนะครับก็อยู่ในเขตรัฐมันตะเลครับพี่น้องครับ นะครับก็มาดูข่าวประเด็นที่2กันต่อนะครับวันนี้นะครับกลุ่ม PDF ที่อยู่ในพื้นที่เมืองหลวงของพม่ากรุงเนปีดอนะครับก็ ประกาศยกระดับสงครามนะครับ ไง งวยโซนะครับโฆษกของกองกำลัง PDF ที่อยู่ในพื้นที่กรุงเนปีดอเมืองหลวงของประเทศพม่า บอกกับสำนักข่าวอิดัมปดีนะครับก็ซึ่งเป็นสำนักข่าวของพม่านะครับก็ มีการประกาศยกระดับสงครามขึ้นนะครับ ในพื้นที่กรุงเนปีดอ เมืองหลวงของประเทศพม่านะครับเพื่อที่จะกระตุกหนวดเสือนะครับนั่นก็คือกระตุกหนวด ของพวกทหารพม่าและกบฏมินออนไลน์นะครับ ทางกลุ่ม PDF ก็ได้ประกาศยกระดับปฏิบัติการปราบปรามผู้ที่ เห็นผู้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับหรือว่า พวกกบฏมินออนไลน์และกองทัพพม่านะครับก็ จะมีการยกระดับการโจมตีต่อไปนะครับ PDF ในกรุงเนปิดอว์ได้ออกแถลงการเรียกร้องให้ประชาชนไม่ย้าย ไปรอบๆสภาทหารเพื่อที่จะจัดตั้ง ระบบ ที่จะจัดการกับทหารพม่าและพวกของกบฏมินออนไลน์ในพื้นที่ เมืองเนปิดอว์ทหาร พม่านะครับที่อยู่ใน เมืองเนปิดอว์นะครับมีเป็นจำนวนมากนะครับส่วนมากแล้วจะเป็น ทหารพม่าและนายพลของ พวกกบฏมินอ่องหล่ายนะครับที่อยู่ในพื้นที่ ในเมืองเนปิดอว์เป็นจำนวนมาก ทางกลุ่ม PDF นะครับวันนี้ไล่ออกมาประกาศ ยกระดับการโจมตีนะครับจะมีการโจมตีตำรวจพม่าและ ทหารพม่านะครับที่ไม่ได้อยู่ฝั่ง เดียวกับพี่น้องประชาชนหรือว่ากลุ่ม CDM นะครับ การดำเนิน การตามเป้าหมายและ ดำเนินการตั้งแต่ การบริหารบ้านเมืองนะครับจนถึงผู้บริหารหมู่บ้านนี้ก็เป็นการออกมาแจ้งเตือนของกลุ่ม PDF นะครับที่อยู่ในพื้นที่กรุงเนปิดอว์เมืองหลวงของประเทศพม่านะครับก็ ไล่ออกมาแถลงการหรือว่าแถลงข่าววันนี้นะครับก็จะมีการจัดการเป็นขั้น เป็นตอนไปนะครับไม่ว่าจะเป็น ทหารพม่าตำรวจพม่าและผู้ที่รับใช้ ทหารพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายนะครับเช่น ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่านายอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับถ้า เป็นพวกเดียวกับทหารพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายก็จะถูก จัดการแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นแถลงการของกลุ่ม PDF นะครับที่ออกมาแถลงการวันนี้นะครับในพื้นที่ กรุงเนปิดอว์เมืองหลวงของประเทศพม่าครับ นะครับก็มาดูข่าวประเด็นที่3กันต่อนะครับ การปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดอีกครั้งหนึ่งในพื้นที่ จังหวัดเมืองกึ๋งนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นการสู้รบวันที่2ติดต่อกันนะครับหลังจากเมื่อวานนี้มีการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดในพื้นที่ อำเภอ ว่านปางเกตุนะครับก็อยู่ในจังหวัดเมืองกึ๋ง วันนี้วันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2564 เวลา 11:15 น.กองทัพ SSPP TNLA และกองทัพว้าแรงนะครับไล่ร่วมกันเข้ามาโจมตีกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS ในพื้นที่ อำเภอปางเกตุจังหวัดเมืองเกิงนะครับปะทะสู้รบกันหลายชั่วโมงนะครับตั้งแต่เวลา 11:15 น.ถึงเวลา 13 นาฬิกานะครับ การปะทะสู้รบก็ได้ เงียบไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีการปะทะสู้รบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาประมาณ 14 นาฬิกานะครับกองทัพ SSPP TNLA และกองทัพว้าแรงนะครับก็ได้ ร่วมกัน 3 กองกำลังนะครับ เข้าโจมตีกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS ในพื้นที่ ว่านกุงเปาและว่านอำเภอปางเกตู้นะครับ ก็อยู่ในจังหวัดเมืองเกิงนะครับ ก็มีการปะทะสู้รบกันอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ การปะทะสู้รบกันหลายพื้นที่วันนี้นะครับ ก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ หรือว่าเสียชีวิตนะครับ ของทหารทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ก็ยัง ไม่ชัดเจนนะครับ สำหรับตัวเลขผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนั้นนะครับ ก็ต้อง รอดูข่าวความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ การปะทะสู้รบกัน 2 วันติดต่อกันนะครับ ก็ทำให้ พี่น้องชาวบ้านนะครับได้หนีการสู้รบเป็นจำนวนมากนะ วันนี้ ประมาณ 5,000 คนทีเดียวนะครับ หนีไปอยู่ในตัวเมืองหรือว่าในตัวจังหวัดนะครับ ก็ทำให้ พี่น้องชาวบ้านนะครับ ก็ต้องหนีกัน ทุกวันนะครับ เมื่อวานและวันนี้นะครับ ก็ยังมีการ หนีภัยสงครามนะครับ ไปอยู่ตามวัดวาต่างๆ นานานะครับ ก็ทำให้พี่น้อง ชาวบ้านนะครับ ประสบปัญหาเรื่องเสบียงอาหารและอาหารการกินนะครับ พี่น้องครับ เนื่องจาก มีไม่เพียงพอนะครับ แม้จะมีพี่น้องชาวบ้านนะครับ ผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ มาบริจาค ให้ตลอดนะครับ แต่ก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการนะครับ เนื่องจากมีพี่น้อง ที่หนีการสู้รบประมาณ 5,000 คนทีเดียวนะครับ การปะทะสู้รบกันนะครับ จะ ยังไงต่อไปนะครับ นี้ก็ยัง ไม่ เป็นที่แน่นอนนะครับ ว่าการปะทะสู้รบกันครั้งนี้นะครับ จะไปถึงไหนนะครับ กองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS จะสามารถดูแลพื้นที่ของตัวเองได้หรือไม่นะครับ หรือว่าทางกองทัพ โจรภาคเหนือนะครับ SSPP TNLA และ กองทัพว้าแดงนะครับ จะเข้ามายึดในพื้นที่จังหวัดเมืองกึ๋งได้หรือไม่นะครับ ก็ รอติดตามกันทุกวันนะครับ พี่น้องครับ ถ้ามีข่าวอัปเดตมาใหม่ก็จะมาแจ้งให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ